โดน
อีกแล้วเหรอ
อย่ายุ่งกับ
ถ่ายรูปอีกแล้วนะ
ดินดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ดูก่อนแต่ไม่ได้ทีละอย่าง
โอ้ยก็ฮอตอยู่นะ พี่ๆกดกันเยอะอยู่นะ
ทำ แม่จะเล่าให้ฟังว่าทดแทนมื้ออาหารมันทำ
นี่
มัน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 คือประโยชน์ต้องครบถ้วนค่ะต้องครบถ้วนถ่าย
ใหญ่
อืม
รูปนะ
ลูกใหญ่ลูกดิน
พี่ๆเลือกได้เลยนะคะ ว่าอยากกินรสวานิลา
ถือดิหนูถือกล้อง
รสช็อกโกแลตหรือว่ารสธัญพืชนะคะ มีให้เลือกถึงสามรสชาติเลยนะ
แม่เอง
แม่เอง
อันนี้ใคร พูดแนะนำชื่อตัวเองดิ
แม่แม่ดูนะ
โมเน่อันนู้นอะไรอ่ะพี่ส่งอะไรให้
โหยพออ่านในตะกร้าให้
เลอะได
อืม
้ เออยิ้มสวัสดีโมเน่ดิ โมเน่มาแล้วสิ ไม่เป็นไรเลอะหน้าจอแม่มันเลอะ เออมันจะได้กินของเขาต่อ
ไม่ เย้
สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> สวัสดีจ้าทำอะไรกันจ้าวันนี้ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล เธอคุยบ้างกล้องเธอ เธอคุยบ้าง
เช็ดเลนเช็ดเลน เช็ดเลน
เขาน่าจะดูเธอแหละ
กูว่ากูเลิกแล้วนะโมเน่เอ้ย
เหนื่อยเยอะ
เอา
เหนื่อย
วันนี้เราเตรีเราเตรียมกันว่าอะไรล่ะลูกวันนี้แม่บอกว่าช่วงนี้อย่าพูดคำว่าอะไรหมอดูทักฮะ
เหนื่อยเยอะ
เหนื่อยเยอะ
ต้องพูดคำ
ป้าเหนื่อยอะไร
<laughs> พ่อไม่เหนื่อย
มันยังไม่เหนื่อย
เออพูดเข้าไปในกล้องเขาจะได้แคปไป
มันยังไม่เหนื่อย
นู่นู่แหละไหนไหนกล้องนู่
เก่งมาก
มันน่ามา เหนื่อย
อันนี้คือแม่บังคับหรือเปล่า หืม <laughs> หัวเราะแก
แต่ลูกทุกคน
อยู่ โอ๊ย ขอร้อง
อ่ะ
คือจริงๆผลิตภัณฑ์ทดแทนอาหารเนี่ยต้องบอกว่าทำยากมากๆเป็นอาหารเสริมที่เคี่ยวที่สุดกฎกติกาเยอะที่สุดนะคะถ้าพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยนะคะ
มา บายบายเร็วบายบาย
อืม
มันน่าจะ
มันไม่เป็นไรลูกมันเบลอบ้างอะไรบ้าง ธรรมชาติดีลูก มันจะเล่นเหมือนพวกเรา <laughs> ที่รัก ทุกคนจ้ะลูกกูตัวกูค่ะเราต้องท่องไว้เนาะทุกอย่างที่มันได้นี่คือ ดี เอ็น เอ สภาพแวดล้อมของเราค่ะ เราสภาพเป็นสภาพแวดล้อมแบบไหนเขาก็จะเป็นแบบนั้นนะ
โมเน่แปลว่าอิสระ
เออ
แม่บ๊ายบาย
แม่ยิ้มหวานด้วยบอกเขาสิ
ยิ้มแบบไหนอ่ะ เล่นเลอะเล่น
อืม
มันแป๊บต้อง
เลอะอีก เช็ดกล้อง
ดังมาอยู่ไหน
เนี่ย
แม่ยิ้ม
ไม่อันนี้หนูต้องเซลทำกับพ่อมั่งไป เอาให้แม่พูดแขกของมั่ง
ยิ้มหวาน
หนึ่งหมื่นสี่พันคน
บ๊ายบายแล้ว
เฮ้ย
เข้ามาดูโมเน่ถ่าย Vlog อยู่ตอนนี้
เธอลูกเธอโตแล้วอะ
สวัสดีครับ
เขาเขาต้องมีโทรศัพท์เป็นของตัวสุดปะสองขวบเขากดโทรศัพท์แล้วไม่รู้จะแบ่งเครื่องไหนแล้วอะมันรกเต็มของเราไปหมดแล้วว่าเราเขาใช้ของเราอะ เออเขาแบบใช้กดจริงไม่กดจริงก็คือ
อันนี้อะไร
อ๋อ
แบบ ติดโทรศัพท์อะ นี่ไม่ได้เล่นนี่ไม่ได้ให้ดูการ์ตูนนะ ไม่มีชั่วโมงดูการ์ตูนนะเออ
ไม่ดูแต่ดู ไม่ให้ดูแต่ดู
แต่ว่าขึ้นนั่งรถเนี่ยจะมีบ้างแต่ไม่มีชั่วโมงดูการ์ตูนคือนานๆทีนานๆทีใช้เฉพาะชั่วโมงฉุกเฉินจริงๆเด็กบ้านเราเนี่ยอันที่เป็นเนี่ยก็คือวัยวัยทองจริงๆไม่ได้เป็นวัยทองจากจาก จากสิ่งเร้าอะไรอะไรอย่างเงี้ยอืมไม่มีสิ่งเร้า นี่ถ้าให้ดูการ์ตูนก็ไม่รู้จะขนาดไหน นะจ๊ะ อืม
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังพ่อมาขายขายตัวนี้เขาก่อนนิดนึงอ่ะพ่อขอชิมหน่อยพ่อมาชิมหน่อย
อืม
อีแจ็คไม่ไหว ใครที่มีคนอ่ะมีคนแก่คุณแม่ผู้สูงอายุหรือจริงๆอ่ะอย่างที่บอกเลยเหมือนพ่อเราอ่ะแค่อายุห้าสิบกว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มกินน้ำพริกปลาเค็ม เดิมๆทุกวันถามว่าประโยชน์เขาจะครบถ้วนไหมคือแน่นอนว่าสารอาหารไม่ครบถ้วนอยู่แล้วแล้วก็คน คนที่เริ่มเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเริ่มอายุเยอะค่ะก็อาจจะกินไม่ได้หลากหลายมากนะคะทีนี้ผลิตภัณฑ์พวกนี้แหละค่ะก็จะเป็นอาหารที่ครบห้าหมู่ที่เราเติมได้ในแต่ละวันหากว่าเราแบบว่าเออมีคนที่รักหรือว่าอยากจะดูแลสุขภาพท่านนะคะอันนี้ก็ตอบโจทย์มีหลายรสชาติให้เลือกนะ อ่ะมาเลยหรือใครแบบกินอาหารเหลวอะไรอย่างเงี้ยแก
อืม กินยากๆหน่อย เบื่ออาหารแบบไม่ค่อยชอบเคี้ยวหรือว่าฟันไม่ค่อยดีเนี่ย ก็สามารถกินตัวนี้ทดแทนมื้ออาหารได้นะคะพี่ๆเอา
อันนี้เป็นธัญพืชนะครับก็
กินง่ายเหมือนนม
คล้ายๆเครื่องดื่มเครื่องดื่มธัญพืชนะครับ แบบ <laughs> อร่อยจริงๆแล้วกินง่ายนะครับใครที่กินข้าวแบบ
ได้ลูกดังบน
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเอาจริงๆอ่ะ มันอาจจะทำมาสำหรับแบบคนแก่ก็ได้นะ คนแก่คนป่วยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเขากินได้ไม่เยอะ
อืม
บางทีคนป่วยนอนป่วยอยู่อย่างเงี้ยเขาก็กินอะไรไม่ลงไม่อยากกินอะไรหรอกแต่ถ้าเกิดกินอันเนี้ยมันได้สารอาหารครบถ้วนนะครับ
เดี๋ยว
จริง
ซื้อไว้ได้ครับเผื่อป่วย
เช็ดตรงนี้ ชัดละ
จริง
เขาเช็ดกล้องไงเวลาพวกเราทำกันเราจะเช็ดกล้องใช่ไหมล่ะอืมอ่ะแล้วเธอ say hi
แม่
hello
แม่อยู่ไหนแม่
อืม
ดูแม่
พ่อแซกยศหมดแก้ว
ยังไม่ได้กินข้าวเย็นมาไง
ต้องพูดอะไรด้วยเวลาอัดอะ Vlog ต้องพูดอะไรด้วยโมเน่มาทำอะไรคะวันนี้ทำอะไรอยู่คะ
แล้วนะ
ทำงานอยู่แล้วโมเน่มีความสุขไหม
ไม่มีความดุ
เอา พูดให้มัน
บ้านนะนะ
พ่อไม่เหนื่อย
ไม่ไม่
ลงโปรแกรมไว้ไง
ไม่เหนื่อย
ไม่
โมเน่เหนื่อยไหม
ไม่หายนะ
ไม่ ไม่เหนื่อย
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยถามพี่พี่สิพี่พี่ดูเหนื่อยไหม
พี่ ถามพี่ดู ถามพี่พี่ดู
พี่พี่เหนื่อยไหม
ถามดูสิ
ดู ติดได้เนี่ย
<laughs> ถามพี่พี่ดูสิโห ของอะไรนะ อันนี้ของนิวทริโฟ
นูทริโฟ
นูทริโฟพัฒนาสูตรโดยสถาบัน สถาบันโภชนาการมหาลัย
อันนี้
ไม่หิด
มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็หนึ่งกล่องทั้งหมดมี เจ็ด มีหกซองนะคะ พลังงาน สองร้อยสามสิบ แคลอรี่ประมาณโดยเฉลี่ยนะคะ เป็นโปรตีนจากพืชนะ มีโปรตีนด้วยตัวนี้
แม่อยากกิน
อ่ะไปไป